แสงแสคะเป็นไงบ้างฮะเฟอร์นนเจอร์บ้านนี้บ้านนี้อยู่แล้วไม่มีแดกเพรอะไรคะจะนี่ปกเองจา้าลาบปากละย้นมีจะแทงให้หมดเลยน้ำง,ง,ง<ๆ>้ำน<ๆ>้ำ้นคล่าัชอบัะคุณัรัวมันชอเอนเจอรคโอ๊ยทำไมแดกไม่ได้ใช่ชุดโครูของอยาราโลกไม่มีแดงไม่เชื่อหรอกอทีซิา,าเอ,อยแดดไม่ได้เนี่ยสุสานเตือนแล้วเตือนแล้วไม่ฟังชุดครอ,อยราคุณนน้ำ ใส่เดนมา,อนาเอ,อางค่ะเอ X Y X X รับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานบริการครบจบในที่เดียว,ว,วชุกโอยยาลาคุ้มชุกโอยยาลาคุ้ม